วรินดาดำรงผล
เอ อ
I love you so much Would you marry me?
อีน่าสวยมาก
อ่ะเริ่มค่ะ
หออยหอยกะปอกะป๋องหอยกระป๋องหอยกระป๋อง
หอยกระป๋องหอยกระป๋อง
เฮ้แต่งงานค่ะ
รับช่อดอกไม้ด้วยนะคะ
แฉข่าวเช้า
ยิงปืนยิงปืน
แต่ค่ะดูได้ค่ะ
เจ้าสาวป้ายแดงเจ้าสาวป้ายแดง
ยังไม่ใช่เจ้าสาวต้องเรียกว่าที่เจ้าสาว
ไหนดู ว่าที่
พอหลังจากที่เขาเซอร์ไพรส์เสร็จใช่ป่ะคนแรกฉันโทรหาคืออ่อง
เพื่อนสนิทสุดไง
ไม่รับสายไง
ไม่พอเพื่อนสนิทสุดทำอะไรอยู่ดูไอ้คนหล่อลวงอยู่
<laughs> อ่องดูหนังอยู่
แล้ว ปรากฏพอออกจากโรงหนังมา
เออ
เปิดไลน์มาคือไลน์เด้งเหมือนเป็นคนถูกขอแต่งงานเด้งของแก
<laughs> แกแต่ยอมรับว่าเซอร์ไพรส์มาก
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเนี่ยรายการแฉข่าวเช้าพรีเมียมโดยบุ๊กโกะพี่อ๋องและดาด้าคือรายการแรกที่เรากล้าเคลมเลยที่เราได้สัมภาษณ์คุณดาด้าตรงนี้เพราะฉะนั้นรายการอื่นอย่าบอกว่าเป็นที่แรก
ใช่ เข้าใจยัง
อย่ามาบอกว่าเป็นที่แรกเพราะนี่คือรายการแรกเขาตบมือค่ะ
อ่ะ ค่ะ
มันสิตั้งไมค์ก่อน
อ่ะตั้งใหม่ตั้งใหม่อุ้ยไม่น้อยไปขอเอาไม้เพิ่มเอาไม้จากห้อง Green Wave มาด้วยเร็ว Green Wave
อ้าว
ขอโทษนะคะ
งั้นไม่ถามละ
อะไร <laughs>
กูไม่ได้ที่แรกนะทำที่อื่นไปที่อื่น
ไม่ถามละไม่ถามละ ไม่ถามละ
คือจะบอกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆคือไม่รู้เลย
อืม
ยังไงคะน้องดาด้าช่วยเล่าเหตุการณ์
คือ เมื่อวันเสาร์ไปเลอบัวกะว่าแบบไปเที่ยว
เออ
ไอบัวนะคะ
เลอบัวกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยปกติ
อ๋อ มีใครไปกันกี่คน
ไปกันสองคน
สองคนเท่านั้นนะคะ
ไปกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งชิลๆไปบรรยากาศดีแบบดาดฟ้าเนาะบรรยากาศดีก็นั่งแบบไปเขาแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปห้องน้ำก่อนนะ
แล้ว
อ๋อ
ก็ไม่อะไรแบบ
ตอนนั้นเราเอะใจมาที่เขาไปห้องน้ำว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้าง
ไม่เอะใจเพราะว่านั่งสักพักแล้วคงอ๋อแบบคงไปห้องน้ำจริงๆ
ปวดฉี่หน้า
เออ
ใช่แต่ไปนานมากไปห้องน้ำนานมากแล้วก็ไปทำไมฉันก็ไม่รู้ทำอะไรฉันอยู่คนเดียวฉันก็เลยเอารูปอะขึ้นมาแต่งรูปหน่อย <laughs> ตรงภาพได้
อืม อ๋อแต่งรูปตุงภาพ ตุงภาพ
พอไปนานเหลือเกินก็รู้สึก
คุณ ไป
เออ
ว่ามันนานขนาดนี้แต่งภาพแล้วกันเอาไป
นาน แต่งภาพดีกว่า
เออ
แต่งหลอกเอาไปแต่งรูปหลอกผู้ชายเวลาส่งไปให้ดูก่อน
ภาพ ใช่ เวลาที่
ตุงภาพ
ถ่ายรูปมาเราตรงภาพเข้า 4-5 แอปก่อน
ตุงเออตุงหน้าตุงอะไร
แล้วก็แบบสักพักหนึ่งเขาก็เดินกลับเข้ามา
เออ
แล้วก็ถามว่าทำไมนานจังเขาก็ยิ้มยิ้มไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะไม่ได้อะไรอ่ะก็เราก็นั่งแบบชมวิวไปเรื่อยเปื่อยคุยกันสักพักหนึ่งนั่นแหละอยู่ดีบอกว่าดาด้า
อืม
I have a question
ฉันมีคำถาม
ก็บอกอ่ะได้อะไรหรอสักพักหนึ่งเขาลงไปแล้วก็คุกเข่าแล้วก็หยิบแหวนขึ้นมา
แล้วผูกเชือกรองเท้าตัวเอง
<laughs> แล้วก็หยิบแหวนขึ้นมา เป็นกล่องแหวนขึ้นมาแล้วก็เปิดแล้วบอกว่า วรินดาดำรงผล I love you so much Would you marry me?
อีน่าสวยมาก
สวยมาก
สวยมาก
แล้วก็แล้วเขาอะให้แบบว่าพนักงานที่นั่นน่ะที่ผับนั้นน่ะช่วยถ่ายวิดีโอให้หน่อย ก็คือว่าที่
เปิดโชว์ได้ไหมอ่ะ
ยังอยู่กล้องเขาไง
เอาแต่เราจะขอส่งมาก็ไม่ขอส่ง
ยัง ไม่ได้ อยู่กล้องเขา
ขอให้เขาเก็บไปเป็นเซอร์ไพรส์ในงานแต่งงานงานอะไรเขาว่า
อยู่กล้องเขาไง
เอางี้แล้วกันฉันพอเสร็จแล้วเขาบอกว่าขอแต่งงานเธอว่าตอบว่าไง
แก ฉันน่าแบบพอเห็นตอนที่เขาเปิดกล่องแหวนมาใช่ป่ะฉันแบบร้องไห้ บอกว่าร้องไห้มาเซอร์ไพรส์อะเนาะ
เออจะว่าอะไรเนาะ
ร้องไห้อะร้องไห้หนักมากเขาก็คงตกใจว่าฉันร้องไห้เขาก็ร้องตาม
เออ นี่ไงน่าร
พอพนักงานัถ่ายวิดีโอมาจริงๆก็คือเก้าอี้หนีบตีนได้อยู่
ก ไม่ใช่มันเป็นพลังแห่งความตื้น
ร้องไห้
หนูเชื่อ
มันแบบ
ตัน
ใจหนูเชื่อเลยว่าเวลา
มันตื้นตัน
moment นั้นแบบถูกเซอร์ไพรส์จริงๆแล้วดันแบบอย่างที่บอกว่าบรรยากาศก็ได้แสง
จริง
จริง
เทียนก็ได้อากาศก็ได้พนักงานทุกคนก็รวบรวมกันมาถ่ายวิดีโอให้เ
จริง
ใช
ขาถาม่ว่าแบบแต่งงานกับผมไหม
แล้วฉันก็เลยบอกว่า yes
อ้าย
<laughs> say yes
ไม่มีแบบ
<laughs> ไม่มี
ไม่มี
yes I'm say yes
ไม่มี yes
เพราะว่า
เลย
yes
ลึกๆก็คือกลัวเขาจะปิดกล่องแหวน
<laughs> กลัว กลัว
ถ้าเกิดสมมติว่าดึงเชงกันทำไมถ้าดึงเชง
ไม่ได้ไม่ได้
ไปแล้วไม่ได้แล้ว
ถ้าเกิดมัวแต่อิดออดผู้ชายปิดกล่องแล้วพูดว่า
yes
up to you
แล้วคุณเนอะ
กลัวแล้วกลัว
นั่นแหละแต่เขาอะเขาก็เล่าให้ฟังพอหลังจากที่แบบว่าเนี่ยเซอร์ไพรส์เสร็จอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยสั่งทำแหวนไว้ตั้งแต่3 เดือนที่แล้ว สั่งไว้แบบที่อเมริกาแล้วก็แบบแล้วกว่าจะได้กว่าแล้วคือพอมาถึงเมืองไทยอ่ะ
อเมริกาเนาะ
นี่คือแบบงงมากว่าซ่อนไว้แบบในกระเป๋าตลอดแล้วก็แบบว่าพอดีตอนเช้าก่อนที่เขาจะเซอร์ไพรส์อ่ะอยู่ดีฉันก็พูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็พูดว่าเนี่ยถ้า you จะเซอร์ไพรส์ I นะเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะเพราะ I รู้ทุกอย่าง
อ่า
อ่ะ เขาก็น่าเสียเขานึกว่าฉันอะเห็นแหวนแล้วแต่จริงๆเราไม่เห็นไง
เสียเซลล์เลยอ่ะ อ่าเซอร์ไพรส์จริงๆโทรมา
ดี
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
โทรตอนโทรกลับไปใหม่
ร้องไห้
ตอนแรกอ่ะเขาคิดว่าอะไรรู้ป่ะ
ทั้งหมดปากวสานเออ
เขาคิดว่าฉันน่ะในภาพแบบเวลาขอเขาจะนึกว่าฉันหัวเราะแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกว่าล่าเริงอ่ะนึกว่าฉันจะล่าเริง <laughs> เขาบอกไม่คิดว่าฉันจะร้องไห้เขาตกใจเขาก็เลยร้องไห้ตาม
เออ
นึกว่าฉันจะหัวเราะ
เอางี้แล้วกันในฐานะที่ดาด้าถูกขอแต่งงานนะคะ
จ้า
ค่ะยังไงคะ
เดี๋ยวเรานะคะ
อะไร
เราจะตบมือหอยกระป๋องให้นะคะโดยเป็นการบูมหอยกระป๋องให้ดาด้านะคะเดี๋ยวเราสวมก่อนแล้วเราค่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ได้สวมมงค่ะ
สวมนะคะโอเคกล้องจับนะคะ
ได้ได้ได้ค่ะ
นี่เป็นที่ละเพื่อนๆของเรานะคะตอนนี้นะคะได้แล้วนะคะเราจะช่วยมอบกันแล้วเราจะบูมหอยกระป๋องให้เขานะคะลง
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ไปนะคะ
ค่ะ
และถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะอ่ะเริ่มค่ะ
หออยหอยกระปอกระป๋องหอยกระป๋องหอยกระป๋อง
หอยกระป๋องหอยกระป๋อง
เฮ้
เฮ้
แต่งงานค่ะ
รับช่อดอกไม้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว ค่ะจะ
อ่ะในงานจะต้องมีคนร้องเพลงให้อ่ะร้องเพลง
ค่ะ
มีเพชร
ไม่ใช่ร้องเพลงแต่งงาน
ให้ฉันร้องเหรอ
ให้ร้องเธอเดี๋ยวฉันร้องเพลงของฉัน
รอ
เจ็บบ่อยๆค่อยๆชินฮะ
เดี๋ยว อ๋อ งานแต่งงาน
อ๋อโทษ
หากเธอก็เหงาขาดเขาก็คงเสียใจ
อ่ะ โทษนะคะบุ๊ก
อะไรนะคะ
แต่งงานคือเลือกแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ ไม่ได้
ยังไม่ได้เลือกค่ะ
อยากเก็บไม่ได้อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเชิญตอบจากรายการต่อได้
ถูกค่ะ
ค่
ต่อ
ค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
นะคะ